ที่วัดมหาธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้ว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นเกาะเล็กๆกลางหนองหานน้อยกุมภวาปี มีชุมชนหลายกลุ่มเข้ามาอยู่ในดอนแก้ว จึงได้สร้างวัดเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีชื่อว่า วัดมหาธาตุเจดีย์ หรืออีกชื่อ วัดพระธาตุบ้านดอนแก้ว จากการศึกษาของนักโบราณคดี พบว่าอายุของพระธาตุเจดีย์มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมคล้ายพระธาตุพนม สูงประมาณ สิบแปด วา องค์พระธาตุมีลักษณะการสร้างสองชั้น มีทางขึ้นลงสองทาง คือทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก นอกจากนี้ยังมีเสมาหินทรายปักรอบๆ เพื่อแสดงเขตสถานศักดิ์สิทธิ์ ทางทิศตะวันตกจะพบภาพแกะสลักและจารึกเป็นภาษามอญที่มีสภาพลบเลือนไปมาก เสมาหินทรายยังมีความสูงมากกว่า สาม เมตร เสาหินเหล่านี้ชี้ให้เห็นความเจริญรุ่งเรือง และเรื่องนี้อาจโยงไปผูกพันกับหนองหานอันเป็นที่มาของตำนานผาแดงนางไอ่นั่นเองค่ะ ตำนานผาแดงนางไอ่ที่เล่าต่อกันมาว่า ณ เมืองสุวรรณโคมคำ มีพระธิดาชื่อนางไอ่คำ นางมีสิริโฉมงดงามมาก ได้พบรักกับท้าวผาแดง กษัตริย์ลาวรูปงาม และสัญญาว่าจะแต่งงานกัน ขณะเดียวกัน ท้าวพังคี ราชโอรสองค์เดียวของพญาศรีสุทโธนาค ก็ได้ขึ้นมาชมความงามของนางไอ่คำ โดยแปลงเป็นกระรอกเผือก หรือเรียกว่ากระรอกด่อน ทำให้นางไอ่คำเห็นแล้วอยากได้ จึงสั่งให้นายพรานไปจับมา แต่ที่สุดกระรอกกลับโดนธนูพรานตาย ก่อนตายด้วยความอาฆาต จึงอธิษฐานขอให้เนื้อของตนจงอร่อย และพอกินแก่คนทั้งเมือง และทั้งเมืองก็ได้ชิมเนื้อกระรอกกันถ้วนหน้า พอพระยานาคพระบิดาทราบข่าว จึงสั่งกองทัพนาคขึ้นมาถล่มเมือง และฆ่าผู้ที่กินเนื้อกระรอกทั้งหมด ท้าวผาแดงพานางไอ่คำหนีขึ้นม้าบักสาม แต่หนีไปได้ไม่ไกลก็ถูกพญานาคเอาหางตวัดนางไอ่คำตกลงมาจากหลังม้า และจับตัวเอานางไอ่คำไปเมืองบาดาล ท้าวผาแดงพอหนีได้ก็กลับไปเมืองของตน ด้วยความเสียใจที่สูญเสียคนรัก ก่อนตายจึงอธิษฐานขอไปเกิดเป็นหัวหน้าผี แล้วไปรบเอานางไอ่คำคืนจากพญานาค ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันนานจนไม่มีใครแพ้ใครชนะ จุดที่เมืองถล่มได้กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่เราเรียกกันว่าหนองหานในปัจจุบันนั่นเอง ของกินที่เวลามาอำเภอกุมภวาปีแล้วห้ามพลาดเลยคือ ก๋วยจั๊บเมืองเก่ากุมภวาปี ที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี ร้านอยู่ที่ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสอง หรือจนกว่าของจะหมด ทีเด็ดของร้านนี้คือหมูกรอบ หนังกรอบมาก หรือใครที่สนใจซื้อหมูกรอบอย่างเดียว เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เมนูที่ร้านเริ่มต้นถ้วยละ ห้าสิบ บาท พิเศษเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท อย่าลืมเตรียมเงินสดมาด้วยนะคะ ก๋วยจั๊บร้านนี้จะเป็นแบบเส้นใหญ่แบบม้วน มีความหนึบนุ่ม ส่วนน้ำซุปมีความเข้มข้นมาก บอกเลยว่าถ้ามาอำเภอกุมภวาปี ต้องห้ามพลาดร้านนี้เลย